สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับรื้อเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยอย่างกบยางนั่นเองนะครับวันนี้ยังอยู่กันกับนะครับโครงการดีๆสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลานั่นเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ เพิ่มช่องทางทางการตลาดให้กับนานานักตกปลาที่มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองอย่างกบยางนั่นเองนะ โอเควันนี้เราอยู่กันกับอีกหนึ่งรุ่นนะครับกบยางอีกหนึ่งรุ่นจากค่าย BOY SPICY นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ชื่อว่า HALLBOY นะครับเป็นกบยางไซส์ขนาด3เซนติเมตรนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวน้าหนวดพาไปดูแพ็กเกจก่อนนะครับนี่ก็เป็นโลโก้นะครับโลโก้ใหม่ของทางค่าย BOY SPICY นะครับก็เป็นรูปของหมูป่านะหมูป่านี่ก็ถึกทนอึดนะประมาณนั้น แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับชื่อรุ่นว่า HALLBOY นั่นเองนะครับ รายละเอียดการติดต่อนะครับ Facebook นะครับน้าบอยกบ Spicy ชัยนาทนะครับแล้วก็ YouTube นะครับ BS Fishing TV นั่นเองนะครับส่วนรายละเอียดเรื่องของสเปคกระดาษนะครับสเปคกระดาษว่ากันไว้อยู่ที่ว่าขนาด3เซนติเมตรนะครับใช้เบ็ดเบอร์2นะครับของ BKK นะครับแล้วก็น้ำหนัก6 กรัมเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นกบไซส์ขนาดกลางไปค่อนข้างไปทางเล็กนะครับ นะอยู่ประมาณนั้นเบอร์โทรติดต่อนะครับ081นะครับ534 4065นั่นเองนะครับก็ลองติดต่อกันดูนะทั้งร้านค้าแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายต่างๆรวมไปถึงนานานักตกปลานะครับที่อยากสั่งซื้อนะครับก็ติดต่อไปได้ง่ายๆที่สุดก็ Facebook นะครับน้าบอยกบ Spicy ชัยนาทนั่นเองเรื่องของแพ็กเกจเนี่ยก็ถือว่าเป็นแพ็กเกจที่ทำมาได้มาตรฐานดีเลยนะครับทั้งสเปคกระดาษรายละเอียดการติดต่อนะครับแล้วก็สีสันต่างๆนะครับก็ถือว่าทำมาได้ครบถ้วนนะครับตอบโจทย์นานานักตกปลาหรือผู้บริโภคได้อย่างชัดเจนในเรื่องของสเปครายละเอียดต่างๆที่ ผู้บริโภคควรรู้นั่นเองนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัว Product หรือตัวสินค้ากันนะครับนี่ก็คือเจ้า HALLBOY นะครับกบยางไซส์ขนาดเล็กนะครับไซส์3เซนติเมตรนะเบ็ดเบอร์2ของ BKK นะครับน้ำหนัก6กรัมนั่นเองนะครับ รูปร่างหน้าตาเนี่ยก็เป็นกบยางนะครับ โมนหนังกลับนะครับทรงหนังกลับนะครับที่ทำออกมาเป็นสไตล์แบบ monster นะครับ monster แล้วก็ดู ไม่เยอะมากนะครับแล้วก็รายละเอียดเนี่ยนะครับเป็นกบที่ มีไซส์ขนาดกำลังดีเลยนะครับ3เซนติเมตรเนี่ยขนาดกำลังดีแล้วใส่กับเบ็ดเบอร์2ก้านจะสั้นนะครับของ BKK นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงามนะครับส่วนในเรื่องของความเป็นเอกลักษณ์อาจจะต้องค่อยๆนะครับจดจำกันไปนะครับว่าเจ้าตัวนี้คือเจ้า HALLBOY นะครับมีเขาด้วยนะครับเขาอยู่ด้านหน้าเป็นสีแดงนี่แบบนี้นะครับดวงตานะครับพยายามใส่ออกมาแปลกๆนะมีตาแดงข้างหนึ่งแล้วก็มีตาปกติข้างหนึ่งนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางค่ายจะออกแบบมาให้มันมีจินตนาการนะครับส่วนตัวนี้ที่น้าหนวดเลือกมาเนี่ยน้าหนวดมีความชอบในส่วนของสีเทาแล้วก็สีเขียวนะครับเป็นเบื้องต้นอยู่แล้วก็เลยนำตัวนี้มารีวิวซึ่งน้าบอยเนี่ยนะครับไม่ได้ส่งมาให้น้าหนวดตัวเดียวนะส่งมาให้หลายตัวซึ่งหลังจากนี้ที่เรารีวิวกันเนี่ยเดี๋ยวน้าหนวดก็จะทำการ จัดกิจกรรมนะครับเหมือนเดิมนะครับใน Page Facebook สหายฟิชชิ่งนั่นเองนะครับก็ไปร่วมกิจกรรมแจกเหยื่อกันได้นะครับอ่ะโอเคมาดูกันต่อกับเจ้า HALLBOY ตัวนี้นะครับเป็นกบยางหนังกลับนะครับที่มีการสร้างกาดกันสวะมานะครับพร้อมแล้วนะครับนี่แล้วก็ทดสอบทางกายภาพเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีเลยส่วนเรื่องของการใช้งานจริงหน้างานเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่การทดสอบทางกายภาพเท่านั้นนะวัยรุ่นนะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะว่าน้าหนวดพยายามแสดงให้เห็นว่าเอ้ยเจ้ากบตัวนี้น่ะมันถูกสร้างออกมาจากสรีระของตาเบ็ดนะครับโดยมีกาดกันสวะเนี่ยที่สร้างขึ้นมาเป็นพิเศษเนี่ยช่วยอยู่ด้วยนะครับในการกันสวะนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของจุดกันปากฉีกก็มีนะครับนี่มีมาให้พร้อมเลยนะครับจุดกันปากฉีกแต่ว่านิดนึงนะครับเดี๋ยวน้าหนวดลองจัดทรงดีๆก่อนนะ อ๋อโอเคโอเคนะครับกาดกันสวะพอดีเมื่อสักครู่นะหนวดมองว่าเฮ้ยมันไม่เข้ารูปเข้ารอยเห็นไหมนะมันมีนิดนึงอะนะครับมันอาจจะ หรือว่างานประกอบหรืออะไรหรือเปล่าข้างนี้มันลอยข้างนี้มันตกลงมาเนาะแต่ถ้าแบบว่ากาดกันสวะมันอยู่ระยะได้ดีนะครับซ้ายขวามันก็จะแจ่มมากขึ้นแต่การทดสอบเนี่ยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของการกันสวะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะการใช้งานของแต่ละคนมันจะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับน้าหนวดด้วยก็เช่นกันนะเพราะน้าหนวดส่วนใหญ่เวลาตีเข้าดงเข้าหญ้าเนี่ยน้าหนวดจะค่อยๆเคาะออกมาน้าหนวดจะไม่ลากออกมาซะทีเดียวนะครับถามว่าโอกาสติดมันมีไหมมันมีอยู่แล้วแหละนะครับไม่ว่าจะกาดกันสวะดีขนาดไหนแต่ว่าถ้าเราเข้าใจในสถานการณ์เข้าใจในหมายที่เราตกปลาเนี่ยเราก็จะไม่มีทางเสียเหยื่อแน่นอนนะครับอีกอย่างคือเราต้องใจเย็นๆด้วยนะค่อยๆเคาะออกมาอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะนะครับแนว monster ของเจ้า HALLBOY นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับไซส์กำลังสวยนะครับองศาเบ็ดเปิดเป็นยังไงนะครับองศาเบ็ดเปิดดีนะครับนี่นะองศาเบ็ดเปิดดีทั้งตรงกลางนะครับแล้วก็ด้านข้างก็เปิดดีนะครับด้านข้างสองฝั่งก็เปิดดีนะครับไม่มีอุปสรรคอะไรมาเป็น อุปสรรคสำหรับการ set hook นะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ว่าเหมือนจับไปเนี่ยระยะ set hook มันอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวอะไรนะ ด้านในนะครับชุดห้องเครื่องเนี่ยมันจะปูดๆนิดนึงเนี่ยค่อนข้างหนาหน่อยนะครับจับแล้วค่อนข้างหนาแต่ว่าถามว่า set hook ได้ไหมยังไงก็เซตได้อยู่ดีนะครับยังไงก็เซตได้อยู่ดีนะครับคิดว่าไม่น่ามีปัญหาหรอกนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าเจ้า HALLBOY เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสเปคกระดาษว่าไว้อยู่ที่6กรัมนะครับตัวนี้เป็นใบหลิวคู่ด้วยนะครับน่าจะถึงแหละเนาะ 5.41 กรัมนะครับก็อยู่ในสเปคกระดาษนะครับอยู่ในค่า tolerance ด้านลบนะครับ tolerance นี่ก็หมายถึงว่าค่าเผื่อเนาะtolerance ด้านลบนั่นเองนะครับนี่นะอยู่ในค่าเผื่อด้านลบ ก็ถือว่าโอเคแหละไม่มีปัญหาอะไรนะครับกับเจ้า HALLBOY นะครับต่อไปเดี๋ยวไปทดสอบทางด้านการลอยน้ำกันนิดนึงนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับทดสอบทางด้านการลอยน้ำอ่ะนี่นะครับเตรียมพร้อมมาแล้วนะครับคาดการณ์นะ6กรัมกับไซส์ขนาดนี้ยังไงก็จมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็อาจจะเป็นการจมแบบ balance นะครับนี่นะจมแบบ balance ก็โอ้โห จมแบบ balance ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะกึ่งๆไปทางที่จะจมทั้งตัวเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตัวมันยังคงลอยอยู่ เขาเรียกว่ายังคงลอยอยู่ ในน้ำแล้วกันนะครับ ทดสอบเรียบร้อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการลอยน้ำนะก็ได้เห็นแล้วมันเป็นงานจมนะครับแต่ว่าจมแบบ balance นะครับตัวมันลอยอยู่ในน้ำนั่นเองนะก็จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเขาให้ชุดห้องเครื่องแบบนี้ไปเนี่ยแบบ2ใบหลิวแบบนี้นะครับ2ใบ spin เนี่ยนะครับใครที่อยากลดน้ำหนักหรือว่าอยากเปลี่ยน action ของเหยื่อให้เป็นเหยื่อลอยน้ำบ้างหรือว่าจมช้าบ้างนะครับก็ลองดูในเรื่องของการถอดใบหลิวออก1ใบนะครับช่วยได้แน่นอนนะครับใครที่ยังไม่เคยลองก็ลองซะนะน้าหนวดมั่นใจว่ามันจะทำให้ เขาเรียกอรรถรสในการตกปลาของเรานะครับเพราะว่าพวกนี้เขาให้มาเพื่อสร้าง action นะครับแต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยน action มันโดยใช้ใบเดียวเราก็ถอดออก1ใบก็ได้ไม่ว่าจะเป็นใบเคาะหรือใบตีน้ำก็ได้นะครับสักใบหนึ่งนะครับเราก็จะได้ action ที่แตกต่างออกไปนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทางค่ายเนี่ยหลายๆค่ายก็จะให้มาเพื่อเป็น option ของ ตัวอุปกรณ์หรือว่าตัว สินค้าอยู่แล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรื้อกันต่อเลยนะครับเจ้า HALLBOY นะครับนี่นะไปลุย รื้อออกมาแล้วนะครับ รอบนี้ใช้ อะไรนะท่อหดสี น้ำเงินเหรอออกไปทางสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวน้าหนวดชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ HALLBOY นะครับตัวเปล่าๆนะ body เปล่าๆอยู่ที่เท่าไหร่นะครับไปดูกัน body เปล่าๆของ HALLBOY เนี่ยอยู่ที่ 1.4 กรัมนะครับส่วนแน่นอนว่าตัวนี้ก็ต้องอยู่ที่4กรัมกว่าๆนะครับนี่4กรัมตรงเลยนะครับ4กรัมนะครับ เนี่ยก็เป็นน้ำหนักที่ <coughs> เซตไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ body กันก่อนนะครับตัว body เจ้า HALLBOY เนี่ยนะครับขนาดของมันเนี่ยจะอยู่ที่ดูนะหนวดวัดให้นะครับ3เซนติเมตรพอดีนะครับใช้วิธีการวัดขนาดจากการชุบแล้วนะครับสำหรับเจ้า HALLBOY นะครับก็คือสเปคกระดาษเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าบางค่ายใช้สเปคกระดาษที่วัดขนาดจากตัวโมนบางค่ายใช้สเปคกระดาษที่วัดจากตัวสินค้าที่ทำเสร็จแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า HALLBOY ก็เช่นกันนะ ความกว้างนะครับของตัว body HALLBOY นี่อยู่ที่ 1.7 เซนติเมตรนะครับส่วนความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ 1.6 นะครับไม่เกิน 1.7 เซนติเมตรนะครับฉะนั้นด้านหลังมันก็ออกแนวเกือบจะกลมอ่ะนะครับเนี่ยประมาณแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็ความรู้สึกของน้าหนวดนะครับในเรื่องของเนื้อเนี่ยก็ออกแนวตึงนะครับนุ่มตึงนะครับก็ถือว่าน่าจะทนทานน่าดูนะครับจุดการปากฉีกนะครับบริเวณปากก็ทำมาได้ดีนะครับก็ถือว่า น่าจะทนทานอีกตัวหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับลักษณะหน้าตาก็สวยงามดีนะตัวเล็กๆดีนะครับ เบ็ดเบอร์2นะครับชุดห้องเครื่องนะชุดห้องเครื่องเนี่ยเป็นเบ็ดเบอร์2จากค่าย BKK นะครับด้านหน้านะครับเป็นลูกหมุนเบอร์4ใช้ลูกหมุนเบอร์ใหญ่นะครับคล้องด้วยเบ็ดเบอร์2จากค่าย BKK นะก็ถือว่าเป็นเบ็ดไซส์ ที่ค่อนข้างเล็กแล้วแหละนะสำหรับการใช้ทำกบยางนะครับถ้าเล็กกว่านี้ก็จะเป็นพวกกบติดปีกนะครับหรือว่าแอตเทอร์นะครับพวกนั้นก็จะใช้เบ็ดเบอร์4นะครับซึ่งเล็กมากๆนะครับแต่ถามว่าตกปลาได้ไหมได้สบายมากนะหนวดก็เคยตกบ่อยนะครับสำหรับกบไซส์เล็กๆขนาดนั้นนะครับด้านหลังนะครับใช้ ลวดสแตนเลสขนาดเล็กนะครับเดี๋ยวรื้อให้ดูนะครับแล้วก็จะบรรยายในส่วนของชุดท้ายก่อนนะลูกหมุนชุดท้ายนะครับเป็นลูกหมุนเบอร์6นะครับต่อด้วย split ring แล้วก็ใบ spin คู่นะครับส่งใบไม้นะครับ1ใบเป็นใบตีน้ำอีก1ใบเป็นใบเคาะนะครับดัดเอาก็เป็นใบเคาะเลยนะโอเคเดี๋ยวน้าหนวดพาไปรื้อเครื่องในให้ดูกันคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นตะกั่วแผ่นนะครับ โอเคครับวัยรุ่นได้เครื่องในมาให้ชมกันแล้วนะครับชุดเครื่องในนะครับหน้าตาของเครื่องในเจ้า HALLBOY นะครับเป็นแบบนี้นะครับทวนอีกครั้งนะด้านหน้าเป็นลูกหมุนเบอร์4นะคล้องด้วยเบ็ดเบอร์2ของ BKK นะครับชุดเครื่องในนะครับใช้ลวดสแตนเลสนะครับเส้นเล็กนะครับต้องบอกว่าเส้นค่อนข้างเล็กนะครับ ขนาดไซส์เหรอเดี๋ยวนะเส้นเล็กออกจะแนวลวดสลิงเลยนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็หุ้มด้วยตะกั่วแผ่นนะครับนะหุ้มด้วยตะกั่วแผ่นแต่ก็ทำน้ำหนักได้ดีเนาะร่องรอยพวกนี้ไม่ใช่ร่องรอยแล้วร่องรอยที่น้าหนวดกรีดไอตัวท่อหดออกเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ชุดท้ายนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับลูกหมุนเบอร์6นะ split ring แล้วก็ต่อด้วย ใบ spin คู่นะครับเป็นทรงใบไม้นะครับใบ spin เนี่ยนะครับขนาดนะครับน้าหนวดวัดให้ดูกันนะครับความยาวอยู่ที่ 1.9 นะครับไม่เกิน2เซนติเมตรนะครับความกว้างนะครับอยู่ที่ 1.2 เซนติเมตรนะครับก็นะครับตัวนี้ก็แล้วแต่นะครับหลายๆค่ายก็มีการเลือกใช้ที่แตกต่างกันออกไปนะครับน้าหนวดก็พยายามนำข้อมูลทั้งหมดมาถ่ายทอดให้ชมกันนะครับอันนี้ก็เป็นนะตะกั่วแผ่นนะนี่ตะกั่วแผ่นใครอยากลองก็ไปลองหาซื้อดูว่าตะกั่วแผ่นเนี่ยดีกว่าตะกั่วฟิวอย่างไรนะครับก็ลองเลือกใช้กันดูนะครับนั่นก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะสำหรับเจ้า HALLBOY นะครับ อีกหนึ่งค่ายใช่อีกหนึ่งค่ายอีกหนึ่งตัวนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับกบยางอีกหนึ่งรุ่นจากค่าย Boy Spicy นะครับของดีจากจังหวัดชัยนาทนะครับที่น้าหนวดนำมาให้ชมกันนะครับถ่ายทอดทุกซอกทุกมุมให้ชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว body นะครับเครื่องในต่างๆนะครับชุดห้องเครื่องนะครับชุดใบ spin ต่างๆนะครับรวมถึงรายละเอียดบนแพ็กเกจนะครับที่หลายๆคนควรน่าจะศึกษาไว้นะครับพวกนี้นะครับมันจะสื่อสารโดยตรงกับลูกค้าหรือว่าสื่อสารโดยตรงกับผู้บริโภคได้อย่างชัดเจนนะครับ นะในเรื่องของความเป็นเอกลักษณ์เนี่ยหน้าตามันเป็นสไตล์ monster อาจจะต้อง ใช้กันสักพักแล้วก็ต้องจดจำกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ต้องมี FC ที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับที่สามารถจำเจ้า HALLBOY ได้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในข่ายที่น้าหนวดจะเลือกนำไปใช้อีกสักหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าตัวค่อนข้างเล็กกำลังดีน้าหนวดชอบใช้ไซส์ประมาณขนาดนี้แหละนะครับแล้วก็โลโก้ของทางค่ายนะครับก็ถือว่าชัดเจนนะสวยนะทำสติกเกอร์ออกมาน่าจะสวยน่าดูนะตัวนี้เนาะแต่คาดการณ์ว่าน้าบอยน่าจะทำสติกเกอร์ไว้แล้วแหละนะครับอ่ะโอเคใครที่มีคำถามอะไรนะครับมีคอมเมนต์อะไรเนี่ยที่อยากจะส่งต่อไปกับทาง น้าบอยสไปซี่เนี่ยก็บอกได้เลยนะครับเพราะว่าคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆจากทางผู้ใช้งานนี่แหละนะครับเป็นประโยชน์มากกับทางผู้ผลิตที่จะนำไปพัฒนาต่อยอดสินค้านะครับเพื่อออกรุ่นใหม่ๆที่มีการพัฒนาเพื่อตอบโจทย์กับนักตกปลาอย่างเราๆนั่นเองนะครับอ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับมีให้บริการกันทุกช่องทางโซเชียลเลยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับอยากเพิ่มช่องทางทางการตลาดและอยากเข้ากับโครงการสายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาเนี่ยก็ติดต่อมาหาน้าหนวดได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับรีวิวให้ฟรีนะโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปูนปูน